สวัสดีค่ะ ออสตอรี่เล่าทุกเรื่องวันนี้นะคะ ออจะพาเพื่อนๆมาดูเหตุการณ์น้ำท่วม ฝนตกหนักจนน้ำท่วมภาคใต้ เหตุใดฝนถึงตกหนักจนน้ำท่วม ไม่ได้เกิดจากปรากฏการณ์ระเบิดฝนหรือเรียกที่ว่าเรนบอมนะคะ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติบอกปริมาณฝนสะสมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรต่อชั่วโมง ถือเป็นปริมาณฝนที่หนักมากในรอบ สามร้อย ปี และในครั้งนี้นะคะทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก เสียหายต่อทรัพย์สินและมีผู้คนที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงคำทำนายภัยพิบัติของหลวงปู่สังวาลย์ หลวงปู่สังวาลย์เขมโกวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคำทำนายนี้บอกเล่าโดยหลวงพ่อสนอง กตปุญโญ หลวงปู่สังวาลย์เขมโกแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนองกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย มีดังนี้ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายของหลวงปู่สังวาลย์ อจะพาเพื่อนๆทำความรู้จักกับหลวงปู่สังวาลย์ ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ ท่านคือใคร ประวัติหลวงปู่สังวาลย์ เขมโกพระกรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณ วัดทุ่งสามัคคีธรรม อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี นามเดิมของท่านคือสังวาลย์ นามสกุลจันเรือง เกิดเมื่อจันเดือนสี่ปีมะโรง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านหนองผักนาคสามชุก สุพรรณบุรี บรรพบุรุษท่านมีอาชีพทำนา แต่โยมบิดาท่านเป็นผู้ที่ได้นำภาพยนตร์มาฉายในอำเภอสามชุกเป็นคนแรก อุปสมบทครั้งแรกเมื่ออายุครบบวช แต่ด้วยความที่ท่านเป็นคนไม่รู้หนังสือ บวชสวดมนต์บางบทท่านต้องจำจากที่แม่ชีสวดกัน ท่านจึงสวดมนต์ได้แค่อิติปิโส พาหุง แม้แต่นะโมก็ต้องต่อเอา ด้วยเหตุนี้ท่านจึงลาสิกขาบท ทั้งๆที่ไม่อยากจะลาเลย ชีวิตสมรส ท่านสมรสกับแม่บางเมื่ออายุ ยี่สิบหก ปีในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน ท่านยึดอาชีพทำนา แต่ด้วยเหตุที่ท่านมีสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไรนัก บางครั้งขณะที่ทำงานเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ท่านก็ต้องผลัดกันไถนาโดยอาศัยห้างนาเป็นที่พัก รอจนไข้ลดจึงได้ออกมาทำนาเป็นปกติ บางทีก็ทำนาไม่ได้ต้องให้ภรรยาท่านเป็นคนทำ ท่านจึงรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยหุงหาอาหารให้ภรรยาเท่านั้นเอง ท่านได้ทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยถึงสองปี โดยในระหว่างนั้นท่านได้รับคำแนะนำจากแม่ชีจินตนา ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ให้ทำกรรมฐานเผื่อว่าโรคจะหาย ด้วยความที่ท่านเป็นโรคภัยนี้เองจึงได้เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านได้เห็นภัยในวัฏสังสาร เห็นภัยที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายขึ้นมา ท่านเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งแม่บางไม่สบายท่านก็ได้ช่วยดูแลตามประสาสามี ธรรมดาของคนป่วยย่อมจะต้องมีความอิดโรยเป็นธรรมดา และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ท่านจึงช่วยตักน้ำราดศีรษะให้แม่บาง พอน้ำราดลงบนเส้นผม ไอระเหยที่โดนเส้นผมนั้นส่งกลิ่นชวนให้น่ารังเกียจ เนื่องจากไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเวลานาน ทำให้ท่านเกิดสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่งว่า ร่างกายของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดี เป็นรังแห่งโรค เป็นที่เกิดแห่งทุกข์ ครั้งหนึ่งท่านได้เดินผ่านกระจกเงาบานใหญ่ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งตัว แทนที่ท่านจะมองเห็นเป็นรูปร่างของตัวท่าน ท่านกลับเห็นเป็นอสุภนิมิต มีโครงกระดูกขึ้นแทน ด้วยตัวท่านเป็นผู้ฝึกทำกรรมฐานอยู่เสมอ จึงทำให้จิตใจที่ได้รับการฝึกฝนอยู่ ย่อมเกิดปัญญาเกิดความรู้เห็นขึ้น มีญาณทัศนะปรากฏขึ้น ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ท่านเห็นภัยในสังขารยิ่งขึ้น และเกิดความเบื่อหน่ายที่จะครองเรือนอีกต่อไป การสละจากการครองเรือนจึงได้เกิดขึ้น ท่านได้บอกกับแม่บางให้รู้ถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่ท่านจะไปสู่ธรรมวินัยของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้จงได้ ในการจะออกบวชในครั้งนี้ท่านก็ได้ให้พ่อห่วง ผู้เป็นบิดา ให้บอกกับลูกหนี้ทั้งหมดที่เป็นหนี้เป็นสินกับบิดาของท่านให้มาประชุมพร้อมกัน และท่านได้ขอร้องพ่อห่วง ให้ยกเลิกสัญญาที่ลูกหนี้ทั้งหลายได้กระทำกับบิดาของท่าน ด้วยการฉีกเอกสารทิ้งทั้งหมด นับได้ว่าเป็นการเริ่มต้นในการให้ทานอันเป็นที่น่าปิติยินดีอย่างยิ่ง หลังจากนั้นท่านได้ทำมหาทานอีกครั้ง ด้วยการบอกภรรยาว่าจะขอออกบวชอีกครั้ง ให้แม่บางหาสามีใหม่ได้ การบวชครั้งที่สองเมื่อท่านอายุได้ สามสิบห้า ปี ณ วัดนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีพระครูแขกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุทองย้อยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการสวัยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าเขมโก เมื่อท่านอุปสมบทแล้วก็ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมณป่าช้าวัดบ้านทึงสามชุก ท่านได้อาศัยอยู่ในป่าช้า โดยมีหลวงพ่อมหาทองโสภโน ซึ่งเป็นเสมือนครูบาอาจารย์ผู้เป็นผู้ปฏิบัติผู้อาวุโสอยู่ด้วย ท่านเป็นผู้มีความรู้ทางด้านปริยัติได้ดีท่านหนึ่ง และท่านได้เป็นผู้แปลข้อศีลที่ว่า การไม่ยินดีรับเงินและทองเพื่อเป็นของตน หรือให้ผู้อื่นเก็บไว้เพื่อตน นับแต่นั้นมา หลวงพ่อสังวาลย์ก็ไม่มีปัจจัยแม้แต่สตางค์แดงเดียว และที่พระอาจารย์มหาทองท่านได้สอนหลวงพ่ออีกก็คือ สมาธิภิกขุขเว ภาเวยะ สมาธิโต ยถาภูตังปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงยังสมาธิให้เกิดขึ้นเถิด เพราะจิตที่เป็นสมาธินั้นย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง เพียงประโยคนี้เท่านั้นที่ท่านถือเป็นแนวทางปฏิบัติมุ่งมั่นกระทำความเพียรอยู่ในป่าช้าตลอดเวลาห้าปี ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัตินี้เองทำให้ท่านรู้เห็นตามความเป็นจริง โดยท่านได้ยึดหลักธุดงควัตรตลอดเวลา หลังจากที่ท่านพระอาจารย์มหาทองได้ละสังขารแล้ว ท่านจึงได้ออกจากป่าช้า แต่ท่านก็ไม่ได้ละเลยหรือทอดธุระไปภาคปฏิบัติเลย แม้แต่น้อย โดยท่านจะนึกถึงคำของอาจารย์ที่ว่า นักปฏิบัติจะทิ้งการปฏิบัติไม่ได้ จนกว่าจะหมดลม ท่านเองก็เช่นนั้น เมื่อท่านมาอยู่วัดทุ่งสามัคคีธรรมและไปสร้างวัดป่าน้ำตกเขมโกที่ด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านก็ได้สั่งสอนและเจริญสมาธิ ภาวนาอยู่เสมอไม่ได้ขาดเลย ในระยะเริ่มแรกท่านมีอุปสรรคมาก เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ บางคนถึงกับเข้ามาทำร้ายและขัดขวางการเผยแพร่ธรรมทุกรูปแบบ แต่ในที่สุดท่านก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ และเผยแพร่ธรรมให้ทุกคนรู้จักประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจในการปฏิบัติธรรม เข้าห้องกรรมฐานปฏิบัติตามหลักมหาสติปัฏฐานสี่ที่หลวงพ่อแนะนำและสั่งสอนได้เป็นอย่างดี หลวงพ่อจึงมีศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งในประเทศและต่างประเทศมากมาย และในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่สังวาลย์ เขมโกละสังขาร มีอายุได้ แปดสิบเก้า ปี มีพรรษา ห้าสิบห้า พรรษา ซึ่งเป็นที่โศกเศร้าของสาธุชนโดยทั่วไปที่เคารพบูชา เรามาย้อนฟังคำทำนายภัยพิบัติของหลวงปู่สังวาลย์กันค่ะ หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก ท่านบอกหลวงพ่อสนองกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย มีดังนี้ หลวงปู่สังวาลย์พูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านบอกเรา หลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะ ไปโน่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่เลย จะได้ไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็เกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิดขึ้น เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เห็น เชื่อก็ไม่ได้ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ นั่งเฉยไว้ก่อน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิ เดี๋ยวเราตาย วัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรีเราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดู ตอนที่หลวงปู่สังวาลย์อยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่าสิ้นเราแล้วเนี่ย สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลย์พูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่า ให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่าหลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นานน้ำก็ท่วม ท่วมภาคใต้เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างหลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เคยเล่าไปแล้ว ไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริงยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาจจะมาจะมีวิธี เดี๋ยวจะพาไป ไม่ตื่นตูม เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อ แต่ไม่ตกใจ จะไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวก่อนตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเราน่ะมันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติ วิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแยอำเภอปักธงชัยเมืองโคราช หลวงปู่สังวาลย์ท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้ว พวกคนทั้งหลายที่มันหลง มันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ และนี่ก็คือคำทำนายภัยพิบัติหลวงปู่สังวาลย์ ที่เล่าโดยหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังคำทำนายของหลวงปู่สังวาลย์เขมโกแล้ว เพื่อนๆคิดเห็นเป็นอย่างไร โปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เครดิตข้อมูลจากวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี และภาพอสร้างมาจาก เอ ไอ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ